ปัจจุบันนะครับในการทำธุรกิจเพื่อหาเงินนะครับ ค่อนข้างที่จะเปลี่ยนไปเยอะมากๆนะครับ การที่เราใช้วิธีการ และก็หลักการเดิมๆนะครับ ใช้ skill ทักษะเดิมๆในการที่จะหาเงินนะครับยกตัวอย่างเช่นในการที่จะเปิด ร้านขึ้นมา หรือทำธุรกิจที่เป็นจุดที่ตั้ง fix อยู่กับที่นะครับทำเป็น อาจจะเป็น ร้านอาหาร ร้านกาแฟ ร้าน ที่เราจะขายสินค้าต่างๆนะครับ ตามจุด location ต่างๆเนี่ย ปัจจุบันนะครับ มันมีบริบทที่เปลี่ยนไป นะครับ ผู้คนสามารถที่จะช็อปออนไลน์ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ สามารถซื้อสินค้าผ่านระบบออนไลน์มากยิ่งขึ้นนะครับ และในการลงทุนใน asset ใหญ่ๆนะครับ มันก็จะมีความเสี่ยงสูงมากยิ่งขึ้น มากกว่ายุคเก่านะครับ เพราะฉะนั้น skill ทักษะต่างๆเนี่ยที่จะใช้งานแบบเดิมแบบเก่านะครับ มันเปลี่ยนไปนะครับ มันเปลี่ยนไปจากยุคเดิมๆที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นกรอบคิดวิธีคิดกระบวนการคิดนะครับ มัน เป็นการหาวิธีการที่มันจะสอดคล้องกับระบบดิจิตอลนะครับ ระบบ AI ระบบออนไลน์มากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นผู้คนเนี่ยแทนที่จะไปเดินห้างจับจ่ายใช้สอยแบบเมื่อก่อนนะครับ ไป ห้างสรรพสินค้าต่างๆ ที่อยู่ในพื้นที่นะครับ มันก็ต้องเสียทั้ง ค่าน้ำมันรถค่าการเดินทางต่างๆนะครับ นอกจากไป relax ผ่อนคลายนะครับ แต่การซื้อของเนี่ยสามารถซื้อผ่านระบบออนไลน์ได้นะครับ ซึ่งเราก็เห็นนะครับการเปลี่ยนแปลงนะครับ มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพราะมันลดต้นทุนทั้งค่าการเดินทาง ลดต้นทุนทั้งสินค้าที่ถูกกว่านะครับ เพราะฉะนั้นมันมีข้อได้เปรียบหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นบริบทการหาเงินผ่านระบบออนไลน์เนี่ยมันก็มีโมเดลด้วยกันหลายตัวมากนะครับ แต่ทักษะของท่านก็ต้องถูกยกระดับขึ้นด้วยนะครับ ดังนั้นหากเรามีทักษะเก่านะครับ แน่นอนละเรา เกิดมาในยุคเก่า ที่มีการป้อนเข้า โรงงานอุตสาหกรรม เรียนจบมหาวิทยาลัย ป้อนเข้าโรงงานอุตสาหกรรมแล้วไปทำงานนะครับ หาเงินเดือนออกมาแล้วไปซื้อบ้านซื้อรถนะครับ เป็นไปตาม pattern นั้นนะครับสุดท้ายปลายทางอาจจะมีหนี้สินติดตามมาเยอะก็ได้นะครับ หากเป็นปัจจุบันแล้วนะครับ มันเปลี่ยนไปแล้วนะครับ ผู้คนยุคใหม่เนี่ยจะใช้ ชีวิตคล่องตัวสูงกว่ามากนะครับ บ้านอาจจะไปเช่าอยู่ก่อนก็ได้นะครับ หากจบใหม่นะครับ ไม่จำเป็นนะครับต้องไปซื้อบ้าน fix เป็น asset อย่างนั้นนะครับ แล้วผ่อนระยะยาวเป็นโอ หลายปีเลยนะครับ บางคนเกษียณแล้วยังผ่อนไม่หมดก็มีนะครับ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งมันจะเสียโอกาสหากท่านไป fix บ้านอยู่ตรงตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งนะครับ โอกาสที่จะไปทำงานหรือหางานที่อื่นเนี่ยมันจะภาวะพะวงกับบ้านหลังนั้นนะครับ มันก็ไปที่ไหนไกลไม่ได้นะครับ แต่ระบบออนไลน์เนี่ยท่านไปที่ไหนก็ได้ ท่านเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต ท่านสามารถที่จะทำธุรกรรมผ่านอินเทอร์เน็ต ท่านสามารถทำธุรกิจผ่านอินเทอร์เน็ตได้นะครับ ซึ่งมันเป็นจุดที่ได้เปรียบกว่ากันมากมาก ๆเลยนะครับ ดังนั้นกรอบคิดกระบวนการคิดต้องเปลี่ยนเพราะเราเปลี่ยนกระบวนการคิดแล้วนะครับ ทักษะมันยังเป็นทักษะเดิม ซึ่งวันนี้เดี๋ยวโค้ชจะอธิบายการ reskill ใหม่นะครับ การ reskill ตรงนี้ก็คือการพัฒนาทักษะใหม่ขึ้นมานะครับ ท่านต้องเรียนรู้ใหม่นะครับ เพราะว่าระบบ AI ที่เข้ามานะครับ มันกำลังเปลี่ยนแปลงมหาศาลเลยนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกระบวนการทำงานนะครับ ซึ่งมันจะเป็นยุคของ AI นะครับที่ค่อยๆทยอยเปิดตัวออกมานะครับ ตอนนี้ปี 2024 เนี่ยเราอยู่ใน phase ที่ AI เริ่มทำงานจริง ปี 2023 นี่ก็คือชิมลางออกมาให้ท่านได้ดู โอ้ มันมี Chat GPT ออกมาด้วย โอ้ ตรงนี้เราพิมพ์อะไรขึ้นไป มันก็ตอบเราได้ เราไม่ต้อง search ผ่าน Google แล้วเนี่ยเมื่อก่อนนะ ใช่ไหมครับ มันก็สามารถที่จะตอบเราได้ แต่ความตอบอาจจะหากท่านใช้ฟรีนะครับ มันก็อาจจะแม่นยำหรือข้อมูลอาจจะไม่อัปเดตนะครับ แต่ถ้าพรีเมียมขึ้นมาอีกเนี่ย ข้อมูลจะแม่นยำมากยิ่งขึ้น ในการเขียนอีเมลตอบกลับ ไม่ต้องนั่งคิดเองเขียนเอง ท่านสามารถที่จะเขียนเนี่ยโดยใช้ Copilot ตรงนี้มันจะร่างออกมาหมดเลย เพียงแต่บอกว่าตอบในเรื่องอะไรล่ะ ตอบเกี่ยวกับลูกค้าไหม หรือจดหมายเกี่ยวข้องกับอะไรนะครับ ตรงนี้มันก็สามารถที่จะดึงข้อมูลแล้วก็ใช้ความเป็น professional ตัว Data ที่มีอยู่มา apply ได้เลย นี่แหละครับมันเริ่มที่จะใช้งานแล้วปี 2024 เนี่ยนะครับ ดังนั้นผู้คนนะครับที่อยู่ในกลุ่ม Operation ก็คือตัว Blue Collar นะครับด้านล่างเนี่ยก็จะถูก apply นะครับโดย AI เข้ามาช่วยทำงาน และมันจะมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งทุกคนจะยกประสิทธิภาพขึ้นมากกว่าเดิมนะครับ มากกว่าองค์กรที่ไม่ใช้ตัวระบบ AI เป็นตัวช่วยในการทำงานหรือ Copilot ในการที่จะทำงานนะครับ และแน่นอนเมื่อประสิทธิภาพถูกยกขึ้นนะครับ องค์กรนั้นมันก็โดดเด่นขึ้น โดดเด่นขึ้นมันก็นำพามาซึ่งการอยู่รอดขององค์กร ผลกำไรที่ตามมานะครับ หากองค์กรไหนละเลยนะครับ เพิกเฉยนะครับ ไม่สนใจการเปลี่ยนแปลงแน่นอนครับ ยอดขายอาจจะเริ่มลดตกลงนะครับ การ service บริการเริ่มย่ำแย่ลงนะครับ เพราะว่าประสิทธิภาพของ AI ในการช่วยตอบคำถาม หรือการที่จะวิเคราะห์นะครับ การโต้ตอบนะครับ มันมีประสิทธิภาพสูงมากกว่า นี่แหละครับนั่นคือข้อแตกต่างนะครับ และเฟสต่อไปนะครับ มันก็จะเริ่มที่จะเข้าไป ควบคุมมากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งประมาณสัก 3 ปีข้างหน้าท่านจะเห็นคนตกงานอีกจำนวนมาก นะครับ เฟสนี้เป็นเฟสที่เริ่มใช้งานปี 2024 นะครับ อีก 3 ปีข้างหน้าโดยประมาณนะครับ คนจะตกงานจำนวนมาก เพราะว่า เจ้า AI เนี่ยเข้าไปทดแทน นะครับ การตัดสินใจการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับ ซึ่งตรงนี้เป็นหน้าที่ของ Manager นะครับ สมมุติว่า Manager เนี่ยมี Task Force ตรงจุดที่ทำงานนะครับเป็น checklist เนี่ยประมาณ 10 รายการ ตัว รายละเอียดของ AI อาจจะเข้าไป handle คือทำงานได้เนี่ย 6 รายการ อีก 4 รายการอาจจะเป็นการที่ Manager คนนี้จะต้องไปพูดคุยทำปฏิสัมพันธ์กับลูกค้านะครับ แล้วก็สร้าง relation กับลูกค้านะครับ พาไป ทานข้าวนะครับ ไป entertain อะไรก็แล้วแต่นะครับ ซึ่งมันจะเป็น human touch อยู่ ตรงนั้นเนี่ย AI ยังเข้ามามีบทบาทบริบทตรงนั้นได้ไม่มากนะครับ แต่กระบวนการวิเคราะห์ข้อมูลที่มีอยู่นะครับ หลังจากที่ Blue Collar ทำข้อมูลออกมาแล้วนะครับ ข้อมูลสะสมอยู่ในระดับล่าง ตรงนั้นเนี่ยข้อมูลระดับบน ผู้บริหาร Manager ต่างๆ จะเอาข้อมูลเหล่านั้น ซึ่ง AI วิเคราะห์มาเบื้องต้นแล้วนะครับ เข้ามากรองอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่ง AI ตัว2เนี่ยที่จะเข้ามาเนี่ยนะครับเฟส2เนี่ย มันจะวิเคราะห์ข้อมูลนะครับ แล้วเข้าสู่โหมดอัตโนมัติ ก็คือทำงานเป็น auto นะครับโหมดอัตโนมัติตรงนี้นะครับ มันก็จะทำให้เราสามารถที่จะตัดสินใจได้เร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ การตัดสินใจตรงนี้นะครับ มันก็จะทำให้เกิดผลลัพธ์ที่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ประสิทธิภาพที่ตามมาเนี่ยมันจะส่งผลมาซึ่ง ผลงานนะครับ ที่มัน โดดเด่นมากยิ่งขึ้นทำให้องค์กรนั้นสามารถที่จะอยู่รอดปลอดภัยได้นะครับ และนี่คือกระบวนการที่มันกำลังจะเปลี่ยนตัวเอง นะครับ ท่านต้องตื่นรู้ตรงนี้นะครับ ท่านต้อง reskill ใหม่ทันทีนะครับ ว่าจะควบคุม AI สั่งการ AI ได้อย่างไงนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับหาก manager ที่มีอยู่นะครับมีอยู่ 10 คนนะครับเขาจะลด manager ลง อาจจะเหลือ 1 คนก็ได้ แล้วนำ1คนนี้ไปทำงานปฏิสัมพันธ์กับลูกค้า ซึ่ง AI อาจจะทำได้ไม่เต็มที่นะครับ และรวมงานที่มีอยู่ 4 รายการนะครับ ไปรวมด้านอื่น หรืออาจจะแผนกอื่นเข้ามาด้วยให้ manager คนนี้รับงานให้เต็มที่ คือใช้คนน้อยลง แล้ว bundle งานทั้งหมดเนี่ยที่คิดว่า AI ยังเข้าถึงได้ไม่100%เนี่ยครับให้เขาทำงาน นั่นหมายความว่าไงครับ คนที่อยู่ในองค์กรใดองค์กรหนึ่งนะครับ ที่มี AI เข้ามาช่วยนั่นหมายความว่าประสิทธิภาพอาจจะใช้คนหนึ่งคน แต่ทำงานเหมือนกับคนเป็นร้อยเป็นพันคน เพราะว่ามี AI เข้ามารวมระบบ Data ทั้งหมดเข้ามาอย่างมีประสิทธิภาพ ตรงนี้แหละครับที่น่ากลัวมากๆ และ หาก หลายๆคนไม่ยก ทักษะตัวเองคือ reskill ใหม่ ว่าจะควบคุมยังไง ตัวระบบ AI แล้วเราสามารถที่จะทำให้เกิดผลลัพธ์ยังไงนะครับ ตรงนั้นเป็นจุดที่ท่านอาจอยู่ในหมวดของ manager ที่ถูก lay off ออกก็ได้ นะครับ หรือลดเงินเดือนคือ คุณสู้กับเขาได้ยากนะครับ และมันจะเกิดขึ้นแน่นอนนะครับ อีกประมาณสัก3ปีข้างหน้า 2-3 ปีข้างหน้าอาจจะเร็วกว่านั้นนะครับ ทำให้ผลลัพธ์เนี่ยคนจะถูก lay off เยอะมาก นะครับ เพื่อให้องค์กรอยู่ได้นะครับ หากมองย้อนกลับมาในตรงจุดที่ เราทำเงินออนไลน์กันอยู่ตอนนี้นะครับ หลายๆคนก็เข้าไปขายสินค้า ส่วนมาก ที่จะเข้าไปทำก็คือสินค้าที่จับต้องได้คือ physical product physical product มาจากไหนหลักๆนะครับที่ผลิตมาโรงงานที่จีนหมดเลย นะครับ เพราะฉะนั้นสินค้าไทยนะครับที่กำลังที่จะฟอร์มตัวขึ้นมาเนี่ยมันไปสู้กับเขายากพอสมควร เพราะว่า ต้นทุนของจีนเนี่ยทำได้ดีกว่า และเขามีระบบสายพานการผลิตที่ใหญ่กว่าสเกลใหญ่กว่ามากนะครับเขาทำได้ถูกกว่านะครับ และนี่ก็คือเหตุผลว่าทำไมถึง SME ไทย หรือโรงงานไทยเนี่ยเริ่มทยอยปิดตัว มากขึ้นเรื่อยๆ นะครับ เพราะฉะนั้นการปิดตัวตรงนี้มันจะมีผลกระทบนะครับ ทำให้แรงงานเนี่ยเริ่ม ถูก lay off มากยิ่งขึ้นอีกเส้นทางหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นหากเขาไม่ reskill ใหม่ ในการที่จะไปเชื่อมต่อนะครับ นอกจาก local ในประเทศไทยแล้วเชื่อมต่อกับต่างประเทศด้วยเนี่ย เขาจะเกิดปัญหาเยอะมาก ในการที่จะทำงานนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับกระบวนการในการที่จะ reskill เนี่ยคือทักษะที่เราจำเป็นจะต้องรับรู้ว่าเราจะเข้าไปควบคุม AI ได้ยังไงนะครับ ซึ่งมันจะ เข้าสู่โลกอัตโนมัติแน่นอน ก็คือระบบ automation ในการที่จะตัดสินใจดึงข้อมูลเข้ามาตัดสินใจวิเคราะห์เหมือน manager นะครับเป็นระดับ white collar เนี่ยเกิดขึ้นแน่นอนนะครับ ซึ่งตรงนี้จะทำให้เกิดผลกระทบในวงกว้าง และทุก sector ทุกอุตสาหกรรมนะครับ มันจะเข้ามา ทำงานหมดเลยนะครับ และนี่ก็คือสิ่งที่เราอาจจะ วิตกกังวลนะครับ หลายคนวิตกกังวลว่าแล้วเงินเดือน แล้วรายได้ที่จะเข้ามาเนี่ยไปหาจากทางไหนยังไงนะครับ ที่จะทำให้เราสามารถที่จะอยู่รอดปลอดภัยได้นะครับ โค้ชให้เห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ เราสามารถที่จะ ทำได้โดยการที่เราจับมือเป็นพันธมิตรนะครับ เป็น partner กับ Product สินค้า ต่างๆ ทั่วโลกเลยไม่จำเป็นต้องในไทยครับ ไม่จำเป็นต้องเป็น Lazada Shopee นะครับ มันยังมีตัวสินค้าต่างประเทศนะครับที่เป็น US ดอลลาร์อีกเยอะมากนะครับ และมี digital product อาจจะเป็นคอร์สอาจจะเป็น ตัว Product ต่างๆนะครับที่สามารถที่จะทำเงินได้จำนวนมากนะครับ อีกเยอะเลยนะครับ และนี่ก็คือกระบวนการที่เราต้องทำความเข้าใจว่าระบบ process เนี่ยมัน ร้อยเรียงกันยังไงนะครับ เริ่มต้นจากเราต้อง เจาะไปก่อนว่า niche ที่เราจะเข้าไปเนี่ยมันเป็น niche ตัวไหน นะครับ niche ตัวไหนยกตัวอย่างเช่นเราจะเข้าไปในกลุ่มของhealth นะครับสุขภาพ sector ของ health นะครับเราก็ไปวิเคราะห์ดูว่า niche ตัวนี้นะครับมันมีรายละเอียดยังไง คือ search เข้าไปว่า คนที่ทำได้ประสบผลสำเร็จนะครับมียอดวิวสูง แล้วก็คนติดตามเยอะ แล้วคนวิวสูงมากๆนะครับเป็นช่องไหนยังไงวิดีโอไหนยังไงนะครับพอเราถอดรหัสตรงนั้นออกแล้วนะครับเราจะให้ AI อีกตัวหนึ่งเข้าไป เพื่อจะสร้างเป็นตัวระบบวิดีโอไอเดียขึ้นมา ว่าไอเดียที่เราจะทำเนี่ยมันควรจะเป็นไอเดียอะไรนะครับแล้ว generate ไอเดียตรงนั้นออกมาเป็นตัวคอนเทนต์ที่ออกมานะครับเพราะฉะนั้นคอนเทนต์ที่ออกมานะครับมันก็จะร้อยเรียงกันเป็นลำดับนะครับโดยผ่านการวิเคราะห์ของ AI นี่เราจะเริ่มใช้งาน AI ให้มีประสิทธิภาพเกี่ยวข้องกับรายได้ที่เราจะเข้ามาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับพอเราได้ตัวคอนเทนต์ ไอเดียตรงนั้นนะครับหัวข้อ topic ตรงนั้นเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็นำหัวข้อตรงนั้นนะครับมาสร้างตัวระบบวิดีโอนะครับเดี๋ยวโค้ชจะให้เห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ ระบบวิดีโอที่เราอาจจะทำเปิดช่อง YouTube ขึ้นมา และสร้างเป็นตัวระบบ short video short form ขึ้นมานะครับ โดยที่ เรานำหัวข้อตรงนั้นนะครับ เข้ามาสร้าง มาให้ AI อีกตัวหนึ่งรับทราบนะครับ ว่านี่คือสิ่งที่เราต้องการจะทำเป็น short video ออกมานะครับ หลังจากนั้นเราก็เลือกเสียงนะครับ เลือก voice over ที่มันสามารถที่จะสร้างผลลัพธ์ออกมาแล้วเราคิดว่าน่าจะ มีประสิทธิภาพในบริบทของตัวคอนเทนต์นั้นนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ให้ตัวระบบวิดีโอนะครับ generate ออกมา มันก็จะ generate ตัวภาพออกมาว่ามันภาพที่ใกล้เคียงเนี่ยนะครับ เราจะเลือกโหมดไหนยังไงนะครับ แล้วก็มันก็สร้างตัวระบบสคริปต์ออกมานะครับ โดยที่ AI มันจะไปดึงข้อมูลในระบบสารระบบทั้งหมดเข้ามาที่มีประสิทธิภาพเกี่ยวข้องกับหัวข้อตัวนั้นนะครับ หลังจากนั้นพอได้ภาพรายละเอียดร้อยเรียงกันหมดแล้วนะครับ มันมีสคริปต์ตรงนั้นเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็กด generate ออกมานะครับ และนี่คือ ผลลัพธ์นะครับที่ออกมานะครับท่านดูรายละเอียดนะครับว่า จะยอดเยี่ยมขนาดไหน เพียงแต่ว่าเราให้แค่หัวข้อแค่นั้นเองครับ
Welcome to Ubud, Indonesia, where nature and culture collide in a breathtaking tapestry. Dive into the heart of Ubud's market, where every corner bursts with color and life. Explore Ubud's artistic spirit, where creativity flows like the nearby rivers. Witness the stunning Tegalalang Rice Terrace, a true marvel of nature. Experience spirituality at Ubud's ancient temples, where peace reigns. Be mesmerized by traditional Balinese dance, a celebration of culture and history. Take a hike along Campuhan Ridge, where nature's beauty unfolds at every step. Relax in Ubud's charming cafes, where every sip is a taste of paradise. Join a cooking class and discover the flavors of Balinese cuisine. Encounter the playful monkeys at the Sacred Monkey Forest, a unique experience. End your day with a breathtaking sunset, a perfect conclusion to your adventure. As you leave Ubud, take a piece of its magic with you forever in your heart. Heart.
เป็นยังไงบ้างครับ นั่นคือตัวคลิป short video ที่สามารถที่จะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพเห็นไหมครับโค้ชไม่ได้ทำอะไรที่ซับซ้อนเลยนะครับ เราใช้ตัว AI เข้าไปทำงานให้เรานะครับ แล้วก็เปิดช่อง YouTube นะครับ สร้างตัวระบบ short video อัปโหลดขึ้นนะครับ เพื่อที่จะลำเลียงผู้คนมาตาม process นะครับ พอผู้คนเข้ามาตาม process เนี่ยนะครับ เราก็นำตัว affiliate link ข้างล่างเนี่ยนะครับ เชื่อมต่อไปยัง Product ต่างๆนะครับ Product ต่างๆที่ เราร้อยเรียงกันเข้ามาเนี่ยครับมันก็คือ Product ที่เราจับมือเป็นพันธมิตรทั่วโลกเลยกับ Product Vendor ต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้น Vendor ต่างๆเนี่ยพอเราเชื่อมต่อไปให้เขาแล้วนะครับ ก็พร้อมที่จะปิดการขายให้เช่นกัน คือ win-win กันทั้งคู่เลยนะครับเพราะฉะนั้นเงินที่เข้ามาเนี่ยมันจะเข้ามาอย่างอัตโนมัติ นะครับ เพราะกองทัพวิดีโอที่ทำงานเนี่ย มันทำงาน 24 ชั่วโมงนะครับขณะที่เราหลับนะครับต่างประเทศก็ตื่นนะครับ ก็ยังเข้ามาดูแล้วหากกดผ่านลิงก์ของเรานะครับ ไปซื้อสินค้า Product ต่างๆ เราก็ได้เงินคอมมิชชั่นทันทีนะครับ โดยอย่างยิ่งนะครับ ตัวระบบซอฟต์แวร์สามารถที่จะทำเงินได้ แบบ recurring ก็คือเป็นรายเดือนนะครับ เข้ามาเราก็ได้เปอร์เซ็นต์เป็นรายเดือนเช่นกันนะครับ เป็นเงินเดือนที่วิ่งเข้ามาให้เราอีกเส้นทางหนึ่งเป็น US ดอลลาร์นะครับพอเห็นภาพรวมในลักษณะอย่างนี้นะครับ หลายๆคนนะครับ มันจะมีกลุ่มที่ ต้องการปรับตัวนะครับกับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือเพิกเฉยละเลยนะครับ รอการเปลี่ยนแปลงนะครับ แล้วรอตามคนอื่นนะครับ คราวนี้พอเรารอตามคนอื่นนะครับ ตรงจุดนั้นเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่เริ่มที่จะปลายน้ำเริ่มที่จะมีคนจำนวนมากมหาศาลเข้ามาแข่งขันกันแล้วนะครับ แต่หากเรารู้ก่อน เราสามารถที่จะวางระบบ system ของเราก่อนนะครับ เราก็สามารถที่จะ หยิบฉวยโอกาสนี้นะครับ ที่มันมีการเปลี่ยนแปลงในเฟสแรก ๆ ของ AI นะครับ ได้อย่างมีประสิทธิภาพและเม็ดเงินก็โถมเข้ามาหลายทิศทางนะครับ เป็นโอกาสนะครับที่เราจำเป็นต้อง reskill ทักษะเราใหม่ว่าเราจะเข้าไปควบคุม AI ได้ยังไงนะครับ และนี่คือกระบวนการนะครับ ในการที่เราต้องรู้วิธีการใช้ AI และนำ AI มาสร้างเป็นระบบ process ให้เกิดเม็ดเงินที่ไหลต่อเนื่องเข้ามาเห็นไหมครับ มันมี วิธีการ ในการที่จะเชื่อมต่อนะครับ ไม่ใช่เฉพาะในไทยเท่านั้นนะครับ มันยังมีต่างประเทศด้วยนะครับ ดังนั้นเราอยู่ที่ประเทศไทยจริงนะครับ แต่ว่าเราสามารถที่จะเอื้อมมือออกไปยังต่างประเทศผ่านตัวระบบอินเทอร์เน็ตนะครับ โดยใช้ตัว AI เข้าเป็นตัวทำงานนะครับ ก็เหมือนเป็นระดับ Operator เป็นระดับ Manager เหมือนที่โค้ชได้อธิบายไปแล้วทั้งสองส่วนนะครับ ทั้งวิเคราะห์ข้อมูลนะครับ แล้วไปหาข้อมูล report ขึ้นมา แล้วมาตัดสินใจในการสร้างตัวระบบ system ขึ้นมา ระบบ process ในการที่จะลำเลียงเป็นผ่านวิดีโอเข้ามาให้เราสามารถ ที่จะทำงาน ต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพเห็นไหมครับ นี่คือการเปลี่ยนแปลงนะครับ ซึ่งเราต้องรับกับ บริบทการเปลี่ยนแปลงของโลกนี้ให้ได้นะครับ แต่ถ้าเรา ยัง ติดยึดกับสิ่งเดิมๆนะครับ เรา ยังอยู่ในโลกยุคเดิม ที่จะต้องเป็น ร้านเท่านั้นต้องเป็น จุด พื้นที่ location ที่เป็น physical เท่านั้นนะครับ เราก็จะเจอกับปัญหา ที่มันกำลังจะเปลี่ยนแปลงอยู่ตอนนี้ก็คือลูกค้านะครับ อาจจะ หนีหายไปนะครับ ขึ้นออนไลน์กันหมด เพราะฉะนั้นทันทีที่ลูกค้าหายไป กลุ่มคนหายไป สิ่งที่ตามมาคือเงินมันก็ตามลูกค้าไปตรงจุดนั้นด้วย นั่นก็คือตัวระบบออนไลน์นั่นเองนะครับ และนี่คือระบบที่โค้ชอยากให้เรานะครับได้ฝึก ทักษะตรงนี้นะครับในการที่จะเปลี่ยนแปลงบริบทของชีวิตใหม่นะครับ reskill ใหม่ในการที่จะทำเงินกัน ไม่ใช่ตัวเงินเส้นทางเดียวจากงานประจำที่เราเคยทำกันมาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตัว skill ใหม่ตัวนี้นะครับ มันจะถูกยกระดับขึ้นนะครับใน 3-5 ปีข้างหน้านะครับ เราต้องเรียนรู้กันใหม่หมดนะครับ เพราะว่าทักษะศาสตร์วิชาเดิมๆเนี่ยมันเป็นแค่พื้นฐาน แต่การเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันไปรับกับการเปลี่ยนแปลงยุคใหม่ไม่ได้ ดังนั้นกระบวนการที่จะมาในโลกยุคใหม่นะครับ เราก็ต้องเข้าใจด้วยว่าเอ๊ะโลกยุคใหม่มันเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหนนะครับ หากไปในทิศทางของดิจิทัลนะครับกับ AI เราก็ต้องศึกษาดิจิทัลกับ AI ไว้นะครับว่ามันจะเปลี่ยนแปลงกระทบกับรายได้ของเรายังไง และเราจะไปสร้างเงินผ่านตัวระบบพวกนี้ได้ยังไงนะครับ และนี่คือสิ่งที่โลกกำลังจะไปนะครับ และทิศทางที่กำลังจะไป เพราะฉะนั้น หากเรามีความคิดเดิมๆนะครับ ในศาสตร์วิชาเดิมๆอยู่นะครับ อันไหนใช้ได้ใช้ อันไหนใช้ไม่ได้ ท่านต้องปรับเปลี่ยนทันทีนะครับ และการ reskill ครั้งนี้เป็นครั้งที่เปลี่ยนแปลงใหญ่มากนะครับ ในช่วงอายุของ โค้ชและอายุของท่านเนี่ยนะครับ มันจะเปลี่ยนแปลงเข้าสู่ยุคอุตสาหกรรม ยุคที่ 4 นะครับ Fourth Industrial Revolution นะครับ ตรงนี้จะทำให้ เราสามารถที่จะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ AI จะเข้ามาทุกสารระบบ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวรถแท็กซี่ไร้คนขับนะครับ การทำงานในออฟฟิศ ผ่านตัวซอฟต์แวร์ระบบแพลตฟอร์มต่างๆนะครับ การทำงาน ผ่านตัวการเชื่อมต่อกันระหว่างลูกค้า หรือการซื้อขาย product สินค้าต่างๆ พวกนี้เข้ามาหมดเลยนะครับ และถามว่าศาสตร์วิชาตัวเดิมยังคงอยู่ไหมยังคงอยู่ครับ เหมือนยกตัวอย่างพิมพ์ดีดยุคเก่าอะนะครับ ที่เป็นแป้นพิมพ์นะครับ ยังใช้ได้อยู่ แต่ว่า ใครจะใช้สักกี่คนนะครับ ในเมื่อระบบคอมพิวเตอร์ทำงานได้เร็วกว่าปรินเตอร์ทำงานได้มีประสิทธิภาพสูงกว่านะครับและนี่คือสิ่งที่ต้องทำความเข้าใจนะครับ หากต้องการที่จะวางระบบ System ตัวนี้นะครับ เข้าที่ Line แอดพิทักษ์ AI พิมพ์คำว่า Quantum นะครับ แล้วเราจะเชื่อมต่อเข้าสู่ระบบ เข้าสู่ ชีวิตใหม่นะครับในการที่เปลี่ยนแปลงให้ AI นะครับเข้ามามีส่วนร่วมนะครับในการทำงานให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นครับ วันนี้ผมโค้ชต้นพิทักษ์ทำเงินแบบอัตโนมัติต้องขอกลับลาไปก่อน ขอทุกท่านมีความสุขมากๆ และมีเม็ดเงินนะครับ ไหลเข้ามาจากหลายทิศทางครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ